สวัสดีครับพวกนี้นะครับช่องเกษตรอีสานพื้นบ้านมื้อนี้ลงมาสวนผมก็จะได้มาเฮ็ดกระสังกบหน่อยครับตอนนี้ก็ฮู้แล้วครับว่าเฮ็ดจังไดกบเฮาจังสีแล่นดินดีอยู่ดีครับเปรียบเทียบมันก็มีสองกระสังกระสังน้อยกับกระสังใหญ่กระสังน้อยได้ผลครับกบผมเลี้ยงมานี่ก็เกือบเดือนแล้วครับเดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งเลยครับ นี่ครับ กระสังที่ผมเฮ็ดไว้ครับตัวนี้เป็นกระสังน้อยสังเกตเบิ่งกบที่นะครับนี่ครับผมเฮ็ดทางใต้บ่ให้ลงเลิกนะครับพะแยงข้างลุ่มนี่คือให้อยู่ตื้นๆเพราะว่าเวลากบเพิ่นนั่งเพิ่นก็นั่งอยู่พะแยงเลยนะครับกระสังตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนออกครับ นี่มันแตกต่างกันแฮงครับ นี่ครับกบนั่งเพิ่นสินั่งอยู่ตัวหม่องเดียวครับตัวดำเลยครับตัวนี้ผมว่าไม่อาจดำนี่เพิ่นนั่งครับเพิ่นก็นั่งอยู่นี่บ่แล่นไปเลยนะเพราะว่าแล่นบ่ได้ทั้งใต้มันเลิกครับพะแยงผมหยิบลงเลิกบ่จักนะครับที่แรกจังว่าผมจะได้มาเปลี่ยนใหม่ครับตบนี่เขาซื้อมันก็มากองกันอยู่นี่แหละครับกบมันก็คูนครับเอาก็ได้ครับนะดำปึ๊ดเลยครับตัวนี้เดี๋ยวผมก็สิย้ายลงไปสร้างตัวนี้แล้วผมก็สิโจมลงน้ำครับ สำหรับคนว่าอยากเลี้ยงกบไปกินเด้แต่ว่าบ่ฮู้วิธีการเลี้ยงอันดับแรกครับเฮ็ดกระสังน้อยๆก่อนครับเฮ็ดกระสังแบบผมเฮ็ดนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดลงมาใส่แล้วถือว่าได้ผลดีครับ เลี้ยงทั้งบกกับเลี้ยงทั้งน้ำกันสำหรับผมก็สิเลือกเลี้ยงทั้งน้ำทั้งบกกันทั้งบกทายน้ำดูน้ำก็เสียน้ำก็เน่าครับกันคือเลี้ยงในน้ำสิเฮาก็บ่ต้องทายน้ำเลยครับง่ายดีครับ ย้ายกบออกไปแล้วเดี๋ยวปลามาใส่ครับใส่บ่หลายหรอกครับตรงนี้กระสังบ่ใหญ่ครับ ใส่ยังเกียงกะ20ตัวครับเดี๋ยวผมย้ายกระสังตัวนี้ลงมาใหม่นะครับบาดนี้ นี่ครับกระสังตัวนี้ ปึ๊บ ปุ่นร้อยก็จะเป็นขวดน้ำคนละลิตรครับขวดน้ำเปล่าข้างนี้แหละครับอยู่ระดับนี้ครับบาดนี้ก็จะแล่นเหรียญของเพิ่นครับ ตอนลงบ่เลิกครับ ผมก็เลี้ยงกบมานี่ก็เทื่อที่3ครับเทื่อแรกก็บ่ผ่านเทื่อ2ก็บ่ผ่านเพราะว่าการเฮ็ดกระสังบ่ถูกวิธีครับกระสังเลี้ยงกบน้อยครับสำหรับใครอยากเลี้ยงเนาะครับนอกก็เฮ็ดกระสังน้อยๆครับเพราะว่าเฮาก็จะได้ดูแลได้ทั่วถึงกบเฮาไปไสไปไสเฮาก็เห็นเบิดครับ อันที่ผมเฮ็ดผ่านมามันเฮ็ดใหญ่ครับกระสังใหญ่ถือว่าบ่ถูกถือวิธีครับสำหรับคนสิเลี้ยงก็กินก็เฮ็ดส่ำนี้ก่อนล่ะครับสุดท้ายนี้ก็จะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ